วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ผมก็มีโปรแกรมที่จะมุ่งหน้าไปสนาม Bangkok Drag Avenue นะครับ หรือคลองห้านั่นเอง ก็วันนี้จะมีงานการแข่งขัน U-Drag นะครับ ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าที่จะไปสนามนะครับ การแข่งขัน U-Drag เนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันของเหล่าเด็กมหาลัยรวมถึงศิษย์ที่จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมว่าการแข่งขันของเด็กมหาลัยสมัยนี้นั้นเป็นอย่างไร เหมือนรถจะน้อยกว่าเมื่อวานอีกเนาะ แต่ก็มีรถที่หน้าคล้ายๆงานแข่งขันเมื่อวาน ด้วย ก็เจอพวก เอฟ เค เอฟ ซี เลย คือผมคิดว่าเด็กยุคใหม่ๆน่าจะมาเล่นพวกนี้เยอะนะ รถใหม่ๆอย่างนี้แล้วก็รถยุโรป ผิดกับ ยุคก่อน
ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนกัน
ไม่ไหวอันตราย ช่วงนี้ว่าอันตรายเลย
จะเป็นการแข่งของนักศึกษาเท่านั้นนะครับ อายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า คือรวมทุกมหาลัยครับ ไม่จำกัดขอให้เป็นเด็กอยู่ก็พอนะครับ อันนี้หมายถึงนักขับนะครับ แต่ว่าพวกทีมช่างอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวเรามาดูซิว่ารถจากรุ่นไหนจะเยอะที่สุด แต่จากที่ดูๆแล้วเด็กยุคใหม่ๆน่าจะมาเล่นรถแบบ เอฟ ซี เอฟ เค หรือแม้แต่รถยุโรปน่าจะเยอะนะครับ สิบสองไปปลายสิบสามต้นทั้งนั้นเลย เลดบอยเราก็มาแล้วแต่เลดบอยเราไม่ค่อยทำงาน
ไม่ต้องพูด
ทำไมไม่ทำงาน
ถามดินี่วันนี้มาทำงาน
เออ
นี่ไงเนี่ยทำงานเนี่ย
ขอขอดูงานหน่อย ไหนอะไหนไหนอะ
อย่าลืมนะฮะเจอกันทักเฟซนะฮะสิ้นเดือนนะครับผมเป็นไงเราขายของตลอด
เอาพวกตลอดนะ
เอาพวกตลอด
อ่ะกี่โมงแล้ว
สวัสดีครับ มากี่โมงครับบ่ายสองบ่ายสามประมาณนั้น
อ๋อนี่เพิ่งไปกี่รุ่นวะเนี่ย
ครับมาตอนเนี่ย เอฟ เค ไม่กี่รุ่นเอง
อ้าวแสดงว่าเพิ่งมาได้ไม่นานตามพิษบ้างดีกว่า นี่แกงนี้เด็กมหาลัยเนี่ยเมื่อวานนี้มา เว้ยมากันเต็มเลยโย่เป็นเด็กมหาลัยแล้วอะ
ใช่พี่อายุยังพอดี
ลงกี่คันเนี่ย
สองคันพี่
อ้าวแล้วตัว
แต่มันไม่อันนั้นอะมหาลัยพี่แต่อันนี้รุ่นศิษย์เก่า
อ๋อมีรุ่นสิบเก่าอันนี้ตัวขี่ต้องเปลี่ยนไหมเนี่ย
ใช่ ไม่ตัวขี่ขี่คันนี้อะพี่อันนั้นเจ้าของรถขี่เอง
อ๋อก็เลยได้
ใช่
แล้วเจ้าของรถยังอายุน้อยอยู่เหรอ
อายุน้อยอยู่
อ๋อ
ยี่ห้าไม่รู้ถึงบอก
อ๋อเหรอแล้วเมื่อวานก็ขับไหมเหรอ
เมื่อวานเรื่องของขับเองพี่เร็วสุดมันสิบห้าพี่
แล้ววันนี้คิดว่า
วันนี้ก็อยากได้เร็วกว่าเดิมอะพี่เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้เราเราไม่เคยลองเลยพี่เจ้าของเลยก็ไม่เคยขับเลย
อ่า
รถเสร็จมาแล้วมันกระท่อนกระแท่นไปหมดเลยพี่
เอทีโอ
ใช่พี่น่า
โอเคโรโบเหมือนกันเหรอ
น่าจะเป็น บี โอ เทอร์โบคันเดียวพี่
อันนี้รุ่นสิบเก่า อ๋อ อันนี้
เคเทอร์โบพี่
อันนี้ขับหน้า
ขับหน้าพี่
อันนั้นขับสี่
อันนั้นขับสี่อันนี้วิ่งเดี๋ยววิ่งยางใหญ่เมื่อวานวิ่งเรเดียนวิ่งสิบเอ็ดแปดพี่
อ๋อ
รถที่ทำกับเราพี่จะเป็นเจ้าของรถขี่หมดเลย
อ๋อแสดงว่าอายุยังสามารถลงรายการนี้ได้อยู่
ใช่อยู่แล้วเมื่อวานเขาก็ขี่เอง
อ่า
ได้ที่หนึ่งรุ่นขับหน้าเทอร์โบ
อ่า
แต่อันนี้ตอน ตอนเข้าไปสี่คันฟิวขาดรถสตาร์ทไม่ติด
อ้าว
ใช่
ไม่ทันซ่อมไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ขอบคุณครับ
ชวนเทควันใส่ไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาคืน เอามาคืนเป็นขวดได้ปะ โอเค โอเค
อ่ะเจออีกหนึ่งคันคันนี้หล่อเดี๋ยวค่อย รอเขาไปบอกว่าแก้ช่วงล่างก่อนแล้วค่อยมารีวิวเล่นกันนะแล้ววันนี้วันนี้ลงแข่งวะเนี่ย
น่าจะลงครับพี่
เดี๋ยวปลายปีจะจัดงานอะไรกัน
ก็จะมีงาน University Race War ครับพี่ ก็คือที่เคยจัดไปเมื่อเดือนเมษา ก็จะเป็นงานของเด็กมหาลัยเหมือนกัน
อืม อืม
ใช่
อ๋อแต่ว่าแยกต่างหากอีกทีนึง
ใช่ครับ
อ่ะคันนี้ของเราทำไปจบไปกี่ม้าเนี่ย
คันนี้จบที่ เก้าร้อยหกสิบ
โอ้เอาเรื่องอยู่นะ
ใช่กำลังกำลังสนุกสนุก
แล้วตอนนี้มันพอเป็นช่วงล่างแบบนี้มันมีปัญหาอะไรอ่ะ
<laughs> มันมันขี่ยากเฉยๆครับ คือเหมือนว่ามันไม่ค่อยตอบสนองการใช้งานบนถนนเท่าไหร่
อืม
ใช่ ก็เลยอยากจะทำให้เป็น
เดี๋ยว
street use มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ จะได้ขี่สบาย
ทำเสร็จมาสนุกในช่องกัน
ๆ ได้เลย ยินดีมากครับ
ครับเดินเล่นพูดคุยมากกว่าแล้วก็มาเสพเรื่องขับสี่ต่อครับเมื่อวานกระแสดีจัดวันนี้ก็เลยแบบว่ามาลองศึกษาดูแต่ที่คุยคุยกับน้องๆมันยังมีปัญหาเรื่องตอนใช้งานทั้งนั้นเลยเขาบอกว่ามันกระแทกมันดังอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราว่าจะไปหาเจกไปเอาเกียร์ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้มากันชุดใหญ่เลย
เต็มเลยพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
นี่ได้เจอสักที
ได้เจอทีคุยกันแต่ใน
<laughs>
ไอ จี นะครับ
คุยแต่ในไอจีเป็นไงลงแข่งวะครับวันนี้
ไม่ได้ลงครับมามาพาน้องๆมา
อ๋อ
ครับทีมแท็บเฮาส์น้องๆ
มากันชุดใหญ่เลย
น้องๆบางคนลงแข่งใช่ใช่ครับใช่
ลงกี่คันเนี่ย
ลงกี่คันวะสี่คันห้าคัน สี่ห้าคัน สี่ห้าคันครับประมาณสี่ห้าคันครับ
ส่วนใหญ่ลงรุ่นอะไรครับยุโรปเหรอ
เออใช่ครับ <laughs> มียุโรปแล้วก็มี พันโบ
อ๋อ
พันโบ
แต่ซูเปอร์คือเอามาขับเล่นเฉยๆ
ใช่ครับเอามาขับเล่นเฉยๆโอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวรถผมมันแบบว่า
<laughs> นึกว่าจะมาลงแข่ง
แต่งแบบน่ารักน่ารัก
อ่าน่ารักน่ารัก
น่ารักไม่เหมือนซูเปอร์แบบสำนักอื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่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 
แล้ว <laughs> เราคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายซูเปอร์เล่นๆกันเดี๋ยวหาวันสนุกสนุกกันดีกว่า
ได้เลยครับยินดีเลยครับพี่ขับทุกทีเข้าอู่ตลอด
เสน่ห์เราเก้าศูนย์
ตอนนี้ของเก้าสิบครับพี่
<laughs> มี บี เอ็ม อยู่แล้วไม่ชอบไง
อ่าใช่ หาเรื่องหาเรื่องใช่ครับหาเรื่องไปเรื่อย
<laughs> หาเรื่อง
Let me count down to the sunrise. Say goodbye to the fireflies. I never wanna tell you why I lie. I guess you never realize I love somebody.
เฮ้ยซ่อมมันเสน่ห์เก้าศูนย์
แต่เรามันทำให้เรารักรถมากขึ้นพี่
วัน แคร็กไปหน่อยนึง
แจ็คแจ็คไปเลย
นี่นะครับมาหลงไหลซูเปอร์ เฮ้ยแต่เป็นรถที่ขับสนุก
ครับสนุกครับ อย่างอันนี้ก็มาแล้วสามพันรอบมาแล้ว
อ่า
ขับแป๊บเดียวก็ปุ๊บปุ๊บหมด
แล้วชอบไหมซูเปอร์พอขับมา
ชอบครับชอบมากรู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์อ่ะมันมันมัน
อ่า
ทางตรงอย่างเงี้ยก็คือแบบผมไม่รู้ว่าขับรถทางตรงรู้สึกว่าซูเปอร์คือเป็นเอกลักษณ์มากๆครับ
อ่า
เวลาขับ ใช่
ไม่น่าเชื่อนะว่าอยู่ดีๆมาชอบรถ เก้าสิบ เลือกถูกรุ่นซะด้วยนะ
เรื่องถึงรุ่น
<laughs> ป่าเราชอบรุ่นนี้ ตอนนี้เป็นแก๊งวัยรุ่นครับของนิโน่แท็บเฮาส์ส่วนใหญ่ หลายๆคันเป็นรถยุโรปรอแข่งกันอยู่ รายการนี้รถยุโรปเยอะ <laughs> เด็กยุคใหม่ๆขับแต่รถยุโรปกัน มาเซียนกับออวิวไดอยู่เนี่ย มาสนามไม่ได้มาอะไรมาดูออวิวไดแค่นั้นแหละ <laughs> เนี่ยมาลงอ๋อเจ้าของเจ้าของขับเองใช่ไหมครับพี่
เจ้าของขับเอง
อ๋อยังเป็นนักศึกษาอยู่ลงได้ แต่รอไปก่อนนะครับ
รอรอก่อนรอก่อน
ตอนนี้คันนี้ดีสุดอยู่เท่าไหร่ครับ
เก้าจุดห้าสี่
หืม
เก้าจุดห้าสี่
ตอนนี้แรงม้าอยู่สัก
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
อ๋อนี่นะครับ ดูสิเจ็ดร้อยกว่า เก้าไปแล้ว
สวยละ
<laughs> นี่เริ่มเติมของแล้วใช่ไหม
เออนี่เขาเขียนเขียนแบบเองเขาก็เอามาจากอังกฤษแต่เขามีไอดงไอดีเนี่ยเดี๋ยวก็เริ่มเริ่มเริ่ม
อ๋อ อ๋อแล้วอันนี้เอาเอาเวลาก่อนแล้วค่อยแต่งสวยใช่ไหม
เอาเวลาก่อนข้างในยังเป็นเบาะมือสองกันที่อู่เลยก็ถึงบอกว่าภายในยังไม่เสร็จหรอกพี่แม่
<laughs> อ๋อนี่
อันนี้เดี๋ยวค่อยแต่งสวย
สวยที่หลังแรงก่อน
ขอขอเวลาก่อน ผมไม่ค่อยเน้นสวยเท่าไหร่ผมเน้นเวลา เจ้าของเขาเน้นเก็บรายละเอียดแล้วบอกว่าเดี๋ยวใส่ใส่
พี่เก่งขาชอบยาวเลยเรื่องขับสี่ของแกนี่ ทำแบบ step บ้านๆทั่วไปนะครับแต่เวลาดีมากแกค่อยๆไล่ไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บสวยทีหลังแต่แกบอกว่าสูตรหลักๆเลยต้องดามทั้งหน้าและหลังเลยเมื่อกี้ก็ ก้มๆดูนะครับเพราะว่าถ้ามันขยับปุ๊บเดี๋ยวเพลาอะไรพวกนี้มันจะมีปัญหาแต่ว่ารถแกทรงจะต้องโยกเพราะว่าถ้าเกิด เตี้ยปุ๊บเพลามันจะเอียงไง โอ้ยแต่ตอนนี้ไม่รู้วิ่งกันถึงไหนแล้วเราคุยเรื่องขับสี่มันไปหน่อย จริงๆรถเราไม่ได้อยากแรงเราอยากได้ซาวประมาณเมื่อกี้ <laughs> อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ คันนี้ชอบเสียงมาก
ดูน้ำยังระเหยเลย
สองอยู่บอกฟรียับเหมือนกัน นี่ทำที่เจ้าเหน่งมา นี่ออกฟ้าแล้วอ๋อแต่เวทเกตเขามา รวมกันแล้วมาโผล่นี่ อันเมื่อกี้ทำที่เจ้าเหน่งผมว่าแล้วสาวโหดจังมีแคมซิ่งแต่น้องเขาจำไม่ได้ว่าแคมยี่ห้ออะไรอาจจะเป็นแบบสไตล์การจูนของเหน่งด้วยนะรถมันก็เลยแบบ feel เมืองนอกเมืองนอกหน่อย น้องเขาบอกว่าอีกหนึ่งปัญหาที่พอมันแรงๆเกียร์สุดท้ายเอาไม่อยู่ครับเกียร์แตก เราว่ายังไงดีวะเนี่ยตอนนี้เอาให้มันจูนจบกันดีกว่าอย่าเพิ่งรื้ออะไรมากเลยเดี๋ยวจะไม่เสร็จ เมื่อวานไม่ตกไง ดูวันนี้ดิ โอเค ทำงานไปเลยเขาแล้วเนี่ย ถือว่าวันนี้จะได้อยู่ ถึงไหนนะครับมามืดแบบลมแรงมากเลยอะลุ้นว่าตกหรือเปล่าแต่ถ้าตกก็คงจะ หยุดเท่านี้นะครับสำหรับคลิป เพราะว่ารายการนี้เขาแข่งแบบเอาแชมป์แต่ละรุ่นเลยนะครับมาเลยเปลี่ยนรุ่นช้าหน่อย ชอบเสียงคันนี้มากเลย ทำให้ผมอยากทำเครื่องใหม่เลยแต่ว่ากลัวนาน เอาขี่ได้ก่อนแล้วอนาคตค่อยว่ากันใหม่ อ่า แรกกำลังพูดว่าอยากได้เสียงแบบนี้ <laughs> เรียบร้อยเลย แต่แรกน้องบอกว่าสิ่งแรกที่ไปคือเกียร์ สงสัยเราต้อง เบิก เอ็ม ไอ เอ็กซ์ รอไว้ก่อน
ไอดินมาแล้ว ตกไหมจะ ยังไงยังไงก็ไม่ตก
ฝนมามืดมากแบบ ไอ ดี โฟร์ มากอะตอนนี้ไม่รอดนะครับ ดูแล้วเดาว่าไม่ก้านก็ลูกสักอย่างอะแต่เสื้อไม่แตก
จะไม่โกงผมแล้วต้องปล่อยให้หมอบก่อน
มันไม่มีสิทธิ์มันคือถ้าเป็นยุคผมมันไม่มีสิทธิ์เลือกไงมันก็จะเป็นรถ พ่อไม่ใช้พ่อยกให้แม่ยกให้ไอเราก็มีสิทธิ์เลือกเพราะเราเรายังหาเงินเองไม่ได้ไงถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย คำตอบข้อแรกสำหรับผมไม่มีสิทธิ์เลือก เขาให้เหี้ยอะไรมาก็ก็ขับตามนั้นหรือที่บ้านมีสตางค์ซื้อได้แค่ไหน
จะได้วิ่งกันต่อป่ะไม่รู้นี่ยังเหลือหลายรุ่นเลยนะที่ต้องแข่ง ดูดิเปียกหมดเลยนี่ครับ สงสัยเราจะได้ ปิดคลิปเร็วแล้วก็กลับบ้านเร็วนะครับ ดูฝั่งนู้นสิสะท้อนเป็นกระจกเลยอะ ก็บูกันใหญ่เลยครับ ช่วยรีดกัน แต่รายการนี้เขาวิ่งแบบว่า ไม่ได้เป็น qualify ทีละทีละ run ทีละ run นะครับเขาวิ่งให้จบทีละรุ่นเลยทำให้แบบว่า อันนี้มันยังวิ่งได้ไม่กี่รุ่นเอง โอ้ดูดิฝั่งนี้นะอีก ต้องมีเป็นชั่วโมงอ่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่แบงค์แท็กเมกาพี่
เจอคันใช้กรอบป้ายทะเบียนของเรา <laughs> ขอบคุณครับรถทุกคันก็เรียงไปช่วยรีดน้ำกันนะครับ พาเลทช่วงวิ่งรีดน้ำก็มันเหมือนกันนะเนี่ย
คันนี้คันนี้
คนขับนี่พี่โก้นี่หว่า
ไอ้เหี้ยเอากุญแจให้เขาใช่ไหมเอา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  เออเอา บอลมาบอลรถกูเนี่ยนะเออ รถใครอ่ะ โอ้หมดแล้วนี่ไอ้ไอ้เก้า ไอ้เก้า ครับผม
ดูทรงแล้ววันนี้เราน่าจะอยู่แค่ นี่แหละ
ไอ้นะ โอ้โหไอ้พวกทรราชไอ้ทรราชไอ้เหี้ย
รถรถยุโรปเยอะจริง เพ่นดีกว่าเพราะดูแล้วน่าจะอีกนานนะครับเมื่อกี้ก็เลยเก็บบรรยากาศที่หลายๆคันเอารถออกมารีดน้ำให้ได้ชมกัน อย่างที่ว่ารถยุโรปเพียบจริงๆนะครับแต่เสียดายที่ไม่ได้ดูแข่งเพราะว่าเขาวิ่งให้จบเป็นทีละรุ่นไปไงมันก็เลยใช้เวลาแล้วพอเจอฝนก็เลยยาวเลยรถที่อู่เราก็ อี โว สามนะน้องเขาตั้งใจจะมาวิ่งจริงจะเป็นรุ่นต่อไปแล้วแหละเพราะว่าเมื่อกี้จบรุ่นที่เก้าไปแล้วน้องเขารุ่นที่สิบแต่ว่าฝนตกซะก่อนก็เลยไม่ได้ดูวิ่งเสียดาย แต่ดูแล้วน่าจะอีกหลายชั่วโมงผมกลับบ้านก่อนดีกว่าวันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศ อ่า drag เบาๆของนักศึกษานะครับช่วงนี้งาน drag ติดๆกันเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนดีกว่าก่อนที่จะดึกไปกว่านี้เจอกันนะครับบ๊ายบาย